ฝนจะตกอีกแล้วครับ สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ เอาเอารถหกล้อบดทางไว้ก่อนครับเดี๋ยวฝนมานี่ วิ่งไม่ได้ครับ นี่ครับเป็นรถบดไปเลย นี่เอายางก้าวครับ บดทางให้มันเรียบก่อน ฝนมาจะได้ ไม่มีน้ำขังครับ นี่ครับ รถไถเกรดหน้าแล้วก็เอารถไถเหยียบโอ้แล้วก็เอาหกล้อเหยียบครับโอ้โหผุดพันกันไปมั่วเลย ก็เหมือนรถบดล้อเรียบครับ นี่ครับ รับข้างนอกที่ นี่ครับ เหยียบให้แน่นครับ นี่ครับฝนมาจะได้ไม่ ขังครับ ที่บ่อก็วางแผนไว้หมดแล้วครับฝนตกมาก็ลงบ่อหมด ไม่ต้องวางแผนครับหน้าฝนขุดเลยไม่ได้นะต้อง ใช้สมองนิดนึงครับ นี่ฝนมาจะได้ไม่เละครับวิ่งได้เลยปาดหน้านิดนึงก็วิ่งได้ อ่าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปกินข้าวครับ ไปกับเจ้าร็อกกี้ นี่ครับเป็นรถบดเลยครับตอนนี้ไม่ใช่รถวิ่งดินแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ